นี่ค่ะทุกคนผลของการโดนฝนหนักหน่วง โดนทุกวันเห็นไหม ใบน้องก็ไม่ไหวค่ะทุกคน นิตยาเก็บออกเนาะ มอเตอร์ไซค์เสียงมอเตอร์ไซค์ บ้านอยู่ติดถนนก็ยังสี่ละค่ะพี่น้องเอ้ย สงสารเพิ่นอยู่เด้ เอาไว้ในนี้ก็ไม่ได้ค่ะในโรงเรือนน่ะ เพราะว่าน้องลายแดงลงเนาะ พอออกข้างนอกพอไปเจอฝน ฝนตกทุกวันทุกวันไหมน้องก็ใบเหลืองค่ะ น้ำเยอะไป <laughs> นี่ค่ะ ก็รีใบออกเนาะ น้องก็สู้ชีวิตต่อไป แต่น้องไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่ใบเหลืองเนาะ สวยงามคือเก่าค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวใบไหนเหลืองเราก็เก็บออกเนาะแต่ต้นนางไม่เป็นไรค่ะนาง อดทนอยู่แล้วเนาะ โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย